ต้นในการแสดงนาฏศิลป์
แล้วก็มานั่งรวมกันตรงนี้จะได้สรุป
ไม่ว่าจะเป็นการรำพื้นเมืองหรือว่านาฏศิลป์ไทยก็จะเกล้าผมประมาณนี้ก็คือเกล้าผมทรงหม้อตาล หม้อตาลหรือบางคนก็เรียกเกล้าลูกจันทร์ก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกยังไง ทรงในเรื่องของทรงก็จะเป็นประมาณนี้ หัวก็จะทุยมองข้างก็จะเป็นลักษณะหัวทุยงอนสวยสวยงาม ผมก็จะเงางามด้วยการหวีให้เรียงเส้นนะฐานที่ดีก็คือฐานตั้งเครื่องแล้ว เครื่องจะไม่ไหลไปด้านหลังหรือว่ามันโยดภาษาบ้านเราเขาเรียกโยดนะเนี่ยเห็นไหม เครื่องก็จะตั้งสวยงามโชว์เครื่องประดับอย่างสวยงามถ้าเกิดว่าใครตั้งแล้ว มันแหงนไปข้างหลังอย่างเงี้ย ไม่ได้ เพราะว่ามันจะดูไม่สวย เครื่องเราก็จะไม่สวย องศาของผมอะไรก็จะไม่ได้ อันนี้ก็คือทรงมาตรฐานเบื้องต้น ในการเกล้าผม ทีนี้มาดูทีละคน ฝั่งนี้ก่อน อันนี้ ในเรื่องของผลงานความละเอียดหรือว่าอะไรก็จะต้องปรับปรุงนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ละเอียดมากอะไรแต่ก็รู้เบื้องต้นแล้วในการเกล้าผมว่าต้องทำยังไงต้องยีต้องยังไงลักษณะจะต้องเป็นแบบไหนอันนี้ต้องปรับให้เรียบร้อยนะลูกนะ ให้สวยงาม ฝั่งนี้อันนี้เริ่มเป็นทรงสวยแต่ข้างหลังเป็นไงโยดไหม โยดนิดนึงเก็บขึ้นมาให้มันแน่นเหมือนที่ครูบอกว่าทำตรงนี้ให้มันเป็นฐานแข็งแรงเวลาใส่เครื่องประดับได้ไม่โยด เห็นไหม แบบนี้โยดนะนี่จะไป ด้านหลังนิดนึง แต่ว่าในเรื่องของรูปทรงก็ถือว่าได้ประมาณหนึ่งถือว่าโอเคแล้วฝึกมือไปเรื่อยๆเราจะได้ถนัด คนนี้ คนนี้ก็ คนนี้ ก็จะประมาณนั้นประมาณคนนั้นแต่ว่าก็จะดีขึ้นมานิดนึงฉีดสเปรย์เก็บสเปรย์ได้เรียบร้อยในเรื่องของทรงก็ยังไม่ได้ปรับนะลูกนะฝึกบ่อยๆ คนนี้ ข้างหลังเป็นไงใหญ่ไปไหม ต้องเก็บให้มันชิดๆเข้ามาอีกนิดนึงให้มันกลมๆนิดนึง ในเรื่องของรูปทรงก็พอได้ นะ ตรงนี้ให้มันพองนิดนึง
อะไร
พองให้มันมารับกัน อันนี้กำลังปรุงร่างได้
อะไร เอาของพี่
มาดูช่างสองสาวสองสาว
อยู่ในกระเป๋า
เป็นไงข้างหลังเป็นไง แข็งแรงไหม
ครูวัดขา
อันนี้ก็จะโยดไปนิดนึงนะลูกนะ
มีอะไรให้ซูม
ไปข้างหน้าก็